กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้มาพบกับ ช่างหนึ่งโปรอาร์มในช่อง nsmoto rider และวันนี้พลาดไม่ได้เลยครับ มีสุดของสุดของรถ 2 จังหวะอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ถึงแม้ไม่ใช่ตัวท็อปแต่ก็เป็นพระรองนะครับ ที่ตอนนี้ประเมินค่าไม่ได้และก็หาไม่ค่อยได้ที่จะวิ่งกันบนถนนนะครับ วันนี้ขอแนะนำ NSR 250 PGM 3 ครับ MC21 แท้ๆครับคันนี้วันนี้ช่างหนึ่งมีโอกาสได้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เป็นบุญตาของผมเหลือเกินนะครับ ครับวันนี้เราจะค่อยๆขยับมุมกันนะครับ ซึ่งแบบเนี้ยมันไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงที่ช่างหนึ่งหรือว่าผมรีวิวอ่ะจะเป็น NSR 150 Pro Arm Arm เดียวนะครับ ซึ่งเฉพาะ Pro Arm เนี่ยก็เกือบจะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับ ที่เห็นผมเอามารีวิวหลายๆคันเนี่ยก็เพราะเป็นความรักและความชอบ แล้วก็สรรหามานะครับ ซึ่งตัว Pro Arm อ่ะหายากอยู่ละ แต่ตัวเนี้ย ก็ยังยากยิ่งกว่า แล้วรถที่สภาพสมบูรณ์ที่เก็บงานมาครบเนี่ยก็แทบว่าจะพลิกแผ่นดินหาก็ได้นะครับ เจ้าของมี แต่ไม่ปล่อยนะครับมีเงินก็ใช่ว่าจะซื้อได้นะครับรถพวกนี้เนาะ ซึ่งเนี่ยก็มาพร้อมกับ สีแดงนะครับ โอ้โห มันดูบรรยายด้วยภาพแล้วครับ เนาะก็คือคันเนี้ย พี่เขาเก็บงานมาทั้งคันเลยนะครับ เริ่มมาตั้งแต่หมายถึงด้านหน้าถึงด้านหลังคือเก็บหมดแล้วครับ รายละเอียดนี่เนียนกริบนะครับ ครับเนียนกริบถึงแบบว่าใสๆปิ้งปิ้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปซูมดูทีละจุดกันเลยมา ครับมาเริ่มจากข้างหน้าเลยดีกว่านะครับ ตั้งแต่ยางเข้ามานะครับ ยางสเปค110 70ล้อแม็กครับ เก็บสีแดงแก้วมาฉ่ำๆใสๆเลย โช้คหน้าขัดปัดเงามาทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เห็นความหม่นหมอง ปั๊มเบรกหน้าก็ทำนะครับ ดูจานเบรกใสๆเอี่ยมๆเลยครับผมเนาะ เป็นไงครับดูมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ว่าใสฝั่งเดียวไหม อีกฝั่งก็ไม่แพ้กันนะครับ มาถึงตรงนี้เห็นไฟเลี้ยวเดิมนะครับ แหงนขึ้นมามุมบนครับผม SE Edition Sticker นะครับ ชุดสีทำสีใหม่นะครับ สี 2K เงาแวบๆงานตัดลายนะครับ กระจกเดิม ชิวเดิมนะครับ กระจกสองฝั่ง ไฟหน้าเดิมใสๆ ดูตามภาพเลยครับ สวยจริงๆ ครับจับกล้องขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ สติกเกอร์คำเตือนยังอยู่ครับ มาดูโครงครับแฮนด์ฝั่งซ้าย เรือนไมล์แผงคอปั๊มเบรก off run ชุดบน ทำสียิงทรายขัดเก็บมาหมดแล้วนะครับลากมาเรื่อยๆเลยครับดูสีโครงสวยๆนี่ครับ ผมอยากจะบอกเหลือเกินว่าข้างในเครื่องพอถอดชุดสีออกเนี่ย ใสปิ้งเลยครับผม มาดูฝั่งนี้นะครับคือปกติรถสีแดงเนี่ยเวลาถ่ายรูปหรือว่าขึ้นกล้องนี่มันจะสวยมันจะใสมากนะครับซึ่งผมขอบอกว่าตัวจริงกับกล้องเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยครับผมดูแลให้น้ำหนักว่าตัวจริงอ่ะสวยกว่าในรูปครับผม จะเป็นขาตั้ง โซ่สเตอร์เปลี่ยนใหม่นะครับโซ่ RK รวมถึงท่อสูตรนะครับปลายคาร์บอน ติดสติ๊กเกอร์โลโก้โยชิมูระครับทั้งเบาะทั้งสีรูปทรงมัน ลงตัวจริงๆครับอยากบอกว่าตัวผมเองก็เคยมี250 คันหนึ่งนะครับ MC18 ปี 89 ซึ่งคันนั้นก็เก็บสภาพมาพอสมควรก็ใช้งบประมาณที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันแต่ก็รักษาไว้ไม่ได้เนื่องจากมันใช้งบสูงแล้วก็ คันนี้ MC21 เป็นความฝันนะครับ ความฝัน ว่าจะได้ครอบครองจะได้ขี่หรือว่าจะมีไหมซึ่งวันเนี้ย ก็ได้มาจอดตรงเนี้ยให้เพื่อนๆได้ดูได้มารีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยกันนะครับหรือว่าครอบครองด้วยกันดีกว่านะครับ เนาะเดี๋ยวไปดูมุมอื่นครับ ครับวนกันทีละมุมนิดๆค่อยๆขยับครับ มันมีมาไม่บ่อยจริงๆหายากของหายาก นะครับ คือปกตินี่ ไม่เห็นขี่ครับมีไว้จอดจริงๆ คันนี้อย่างถ้าใครมีไว้ครอบครองมีไว้เป็นเจ้าของอ่ะผมก็บอกได้เลยว่ามีไว้จอดอย่างเดียวไม่ขี่แน่นอน นะครับมันมีไว้สำหรับจอดสำหรับสะสมจริงๆครับ คือทำการ restore หรือว่าบิวมาปั้นใหม่ทั้งคันแบบเนี้ย <laughs> คิดว่า สำหรับผมถ้าเป็นเจ้าของนะคือไม่กล้าขี่ครับจริงๆครับ ครับเพื่อนๆอาจจะมองช่างหนึ่งพูดเวอร์ไปหรือเปล่ามีแล้วไม่กล้าขี่จริงๆครับผม แค่จอดเฉยๆแล้วสตาร์ทฟังเสียงเนี่ย มันก็หล่อแล้วครับดมกลิ่นควันดูเสียงสองเสียงประสานกันขึ้นลงขึ้นลงโอ้โหความสุขล้วนๆครับวันเนี้ยมาก็ได้เห็นละได้เพื่อนๆมาดูแล้วครับมาเดี๋ยวมาดู โครงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างครับผมNSR PGM 3นี่ก็คือรหัสของกล่องนะครับ PGM 3มาดูเครื่องฝั่งนี้กันครับ ก็คือโครงนี้ครับใสปิ้งเลย พอดีแล้วครับมีรถ ฉายไฟมาช่วยนะครับจังหวะพอดีเลย ดูปลายท่อคาร์บอน หล่อมาก ดูเครื่อง มุมไหนนี้ที่มันเห็นผมจะไม่บังเครื่องเงาๆเลยนะครับ คือถ้าเห็นกลางวันถ้าถอดเปลือกออกมาแล้วอย่างเงาเลยครับนี่หม้อน้ำกับบางหม้อน้ำครบหมดเลย ใสปิ้ง ดูตรงไหนก็สวยไปหมด เนาะ สุดยอดครับ รีวิวรอบแรกเอาเท่านี้ก่อน พอหอมปากหอมคอ นะครับ เนี่ยพอมุมนี้เสร็จปุ๊บมาฟังเสียงเครื่องสองท่อกันนะครับ อาจจะสตาร์ทไม่เหมือนโปรอาร์มนะครับอาจจะสตาร์ทยากหน่อยแต่ผมจะพยายามสตาร์ทให้ดูครับ มาฟังเสียงกันครับ สองท่อประสานหวานเสียจริง เสียงสูงเสียงต่ำนะครับสองเสียง เพราะเกินบรรยาย แต่เสียงอ่อยๆนะครับ ครับผม เดี๋ยวไปดับเครื่องก่อนนะครับ ดับเครื่องเสร็จแล้วละสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวช่างหนึ่งฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ชอบกดติดตามครับมีรถ2จังหวะรุ่นไหนที่แปลกๆถ้าผมมีโอกาสผมก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้รีวิวแบบนี้แหละครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่สร้างความประทับใจแล้วก็เซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนนะครับแล้วก็คลิปนี้ช่างหนึ่งก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ